อันนี้จะเป็นสื่อการสอนรถหุ่นยนต์ micro:bit นะคะ คันแรกจะเป็นรถหุ่นยนต์ micro:bit ที่ทำงานร่วมกับ รีเลย์นะคะ ซึ่งซึ่ง micro:bit นี้เราจะเขียนโค้ดใน Microsoft makecode นะคะ แล้วก็จะมีตัวรีเลย์ในการช่วยขับเคลื่อนเพิ่มขยาย power ให้กับตัวมอเตอร์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีบอร์ดทดลองสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งข้อเสียของตัวรีเลย์ก็คือจะทำงานค่อนข้างช้าแล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็จะใช้สายค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคันที่สองเราก็จะปรับ อุปกรณ์เพิ่มนะคะ ก็ยังเป็นรถ หุ่นยนต์ micro:bit ที่เขียนโค้ดใน Microsoft makecode เหมือนเดิม แต่เราจะปรับเปลี่ยนจาก ตัวรีเลย์นะคะ เป็นตัวไดรฟ์เวอร์ มอเตอร์นะคะ ที่ทำหน้าที่ในการขยายกำลัง power ให้กับตัวมอเตอร์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ และปรับเปลี่ยนอุปกรณ์อันที่สองก็คือเปลี่ยนจากตัวบอร์ดทดลองสำเร็จรูปตรงนี้จะเป็น บอร์ดขยายนะคะ ซึ่งจะสะดวกในการที่เราจะเสียบตัว micro:bit เข้าไปในตัวซ็อกเก็ตนะคะ ในส่วนของการเขียนโค้ดเรายังเขียนโค้ดใน Microsoft makecode เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะเราจะเพิ่มอุปกรณ์ให้กับรถหุ่นยนต์ micro:bit ของเรานะคะ ก็คือตัว ไอ อาร์ Sensor นะคะ เพื่อให้รถหุ่นยนต์ micro:bit ของเราเนี่ยสามารถวิ่งตามเส้นสีดำได้นะคะ ซึ่งหลักการทำงานของ ไอ อาร์ Sensor นะคะ ก็คือจะมีตัวส่งสัญญาณ และตัวรับสัญญาณอินฟราเรดในตัวนะคะ โดยที่ตัวส่งสัญญาณอินฟราเรดตัวสีขาวตัวนี้นะคะ จะส่งสัญญาณออกมา และเมื่อมีวัตถุมาบังคลื่นสัญญาณอินฟราเรด จะถูกส่งออกมาและจะสะท้อนกลับเข้าตัวรับสัญญาณอินฟราเรดตัวสีดำตัวนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ตรวจจับวัตถุที่อยู่ตรงหน้าได้ และสามารถปรับความไวระยะการตรวจจับใกล้หรือไกลก็ได้นะคะ